ทุกท่านครับนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัญหาของตระกูล Spark หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ นะน่าจะเป็นโรคประจำตัวของเขาก็เป็นไปได้นะครับทุกท่านก็สวัสดี เอฟ ซี นะวันนี้นะครับอ่า เราได้เห็นอันนี้ก็รถใช้งานที่บ้านของเราแหละนะเราเห็นปัญหาหนึ่งนะครับก็คือเนี่ยนะครับอ่ามีน้ำมันไหลออกมานะครับอ่าจากบริเวณบังโคลนเนี่ยนะครับมันเป็นคราบน้ำมันเห็นไหม ในเคสกรณีแบบนี้นะครับในเคสกรณีแบบนี้ นะครับเราจะไปบอกว่า ซีลโช้ครั่วเป็นไปไม่ได้นะครับและนะครับปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยถ้าเป็นซีลโช้ครั่ว ถ้าเป็นซีลโช้ครั่วตรงเนี้ยมันจะเปียกแล้วมันจะมีน้ำมันไหลลงมานะมันจะมีน้ำมันไหลลงมาตามกระบอกโช้คนะครับแต่ว่าตอนนี้กระบอกโช้คมันแห้ง นะกระบอกโช้คมันแห้งนะครับแต่ว่าน้ำมันที่ออกมานะครับน้ำมันที่ออกมาเนี่ยนะครับมันออกมาจากปลายกระบอกนะครับทุกท่านเดี๋ยวจะให้ดูนะอ่าอันนี้ทั้งสองข้างนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่าเห็นไหม นะครับอ่ามันเปียกนะครับมันเปียกชื้นนั่นหมายความว่า น้ำมันมันรั่วออกตรงโอลิงข้างบนนะครับน้ำมันรั่วออกตรงโอลิงข้างบนนะทีนี้ ไอ้น้ำมันที่มันรั่วออกตรงโอลิงข้างบนเนี่ยถ้าน้ำมันออกได้ เจอฝนน้ำมันต้องเข้าได้แน่นอนนะครับน้ำน้ำมันออกได้น้ำมันก็ต้องเข้าได้ นะครับนี่ก็คือปัญหาที่เราจะแก้ไขวันนี้นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ซีลโช้คนะเพราะว่าซีลโช้คเราได้ทำคลิปเปลี่ยนไปแล้วนะครับสำหรับคันนี้น่าจะประมาณ เจ็ดแปด เดือนนะครับ เจ็ดแปด เดือนนะครับอ่าที่เราทำคลิปของคันนี้ไปวิธีการเปลี่ยนโช้คซีลโช้คนะครับอ่าของ Spark หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ ฟิน Jupiter นะครับก็ทำไปแล้วนะครับอ่าทีนี้ เจ็ดแปด เดือนเราก็ว่าเราเปลี่ยนโอลิงแล้วนะ โอลิงเราเปลี่ยนแล้วนะครับแล้วมันรั่วหนักข้างนี้ข้างซ้าย นะวันนี้เราก็จะทำการถอดโช้คออกมา reset น้ำมันใหม่หมด นะครับ น้ำมันมันก็ใช้อยู่ประมาณหกสิบกว่าซีซีนะครับหกสิบห้าซีซีประมาณนี้หกสิบสามถึงหกสิบห้านะครับถ้าเป็นฝาน้ำมันเครื่องของปตทก็ฝาละ สิบเอ็ด สิบสองซีซีก็คำนวณเอานะครับทุกท่านนะอ่าตรงนี้นะครับเป็นปัญหา ที่เราจะต้องแก้ไขนะครับวันนี้เราจะเปลี่ยนโอลิงใหม่นะครับแต่ว่าเราจะใส่จะเอาเทปพันเกลียวพันร่องโอลิงหรือเปล่าหรือ เราจะทากาวแต่ว่าที่แน่ๆไม่ทาดีกว่ากาวนะครับต้องหาวิธีแก้อย่างอื่นนะครับมันต้องมีวิธีแก้สินะครับเอาเดี๋ยวเราถอดออกมาดูนะครับว่าทำไมมันรั่วข้างซ้ายหนักถามว่าข้างขวารั่วไหมรั่วเหมือนกันนะครับเราเปลี่ยนโอลิงไปแล้ว นะครับแต่มันก็รั่วอยู่เหมือนเดิม นะครับนี่ นะครับฝุ่นเคลอะเลยนะครับนี่แหละนะครับถ้าเราหมั่นสังเกตรถของเราเองนะครับเราก็จะเห็นว่าปัญหาที่เกิดมันเกิดจากข้างบนไม่ได้เกิดจากข้างล่างนะครับอ่าตรงนี้นะครับข้างล่างเป็นปกติใสปกตินะครับทุกท่านเอาเดี๋ยวขอถอดโช้คออกมา reset น้ำมันใหม่ก่อนนะครับแล้วก็จะทำการเปลี่ยนโอลิงนะสำหรับเคสนี้นะครับทุกท่านนะ ทีนี้นะครับก่อนที่เราจะทำการถอดทุกครั้งก่อนที่เราจะทำการถอดอันนี้เราจะทำ mark ไว้นะครับเราทำ mark ไว้ หลายๆท่านอาจจะมองไม่เห็นนะว่าเรา ทำ mark ไว้ตรงนี้ให้มันตรงกันนะ mark ตรงกันนะครับฝั่งนี้ก็มีนี่ร่องรอยของการทำ mark ไว้เห็นไหม เนี่ยมีร่องรอยของการทำ mark mark ตรงกันนะครับถ้าหากว่าเราถอดแกนโช้คออกมาโช้คไม่กลับที่เดิมนะครับแน่นอนบังโคลนกับล้อมันจะไม่ตรงกันนะครับดังนั้นก่อนถอดท่านต้องทำ mark แกนโช้คไว้ก่อนนะครับทุกท่านนะ และถ้าใครเปลี่ยนซีลโช้คอย่าสลับข้างซ้ายกับข้างขวานะไม่งั้นนะครับมันจะไม่กลับมาที่เดิมนะครับโช้คมันจะไม่นิ่มนะครับทุกท่านอันนี้ก็อ่าเป็นอีกหนึ่งสูตรหนึ่งวิธีนะครับ ทีนี้เรามาดูอาการกันนะครับฟังเสียงนะให้ฟังเสียงนะเราจะกดลงนะ อ่ามีรถสวนมานะครับอาจะไม่ได้ยินนะอ้าวเดี๋ยว รถผ่านไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะกดให้ฟังเสียงนะ อ่านะครับเป็นอย่างนี้ทั้งสองข้างเลยนะ นี่นะครับลมออกได้น้ำมันมันก็ต้องออกได้นะครับเพราะว่าข้างในมันเป็นแรงดันแรงอัดแรงกระแทกนะครับทุกท่านนะ ที่ทุกท่านได้เห็นในขณะนี้ก็คือขั้นตอนของการเอากิ๊บล็อกนะครับ หัวปิดสปริงโช้คออกนะครับทุกท่านมันจะมีกิ๊บล็อกอยู่หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ ดี ไอ วาย อุปกรณ์ขึ้นมาใช้ตามนี้ร้อยสูตรร้อยอาจารย์ก็มีร้อยวิธีนะครับเราก็มีร้อยอุปกรณ์ก็แล้วกันนะครับทุกท่านในการ ถอดกิ๊บล็อก สปริงโช้คนะครับทุกท่าน ทุกท่านครับนี่ก็คือ O-ring ตัวเก่านะครับ O-ring ตัวเก่าเนี่ยมันโผล่นิดเดียวนะครับมันโผล่นิดเดียว นะครับทีนี้เวลาที่เอา O-ring ตัวเก่านะครับไปใส่ในกระบอกมันจะพอดีกันกับกระบอกเปี้ยเลย นะครับเนี่ยมันสวมเข้าไปภายในกระบอกได้เลยนะครับ อ่า O-ring ตัวเก่ามันสวมเข้าไปภายในกระบอกได้เลยนะครับอย่างที่ทุกท่านได้เห็น นะในเคสแบบนี้มันมันมันรั่วแน่นอนมันไม่มีความฟิตกันกับกระบอกโช้คนะครับทุกท่าน อ่ามันไม่มีความฟิตกันกับกระบอกโช้คเลยนะครับทุกท่านนะดังนั้นเราต้องหา O-ring ที่มันใส่เข้าไปแล้วมันมีขนาดที่ใหญ่กว่าอ้าว งานเข้าแล้วทีนี้นะครับอ่ะนะครับ ก็ เดี๋ยวคงต้องหา O-ring ตัวใหม่ใส่นะครับทุกท่านนะ อ้าว O-ring เดิมตัวไหนเราเมื่อกี้โอ้อยู่นู่นนะครับอ้าวอยู่นี่อยู่นี่ นะครับน้ำมันโช้คหกใส่แล้ว เอานะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอันนี้มีน้ำเข้าแล้วแหละนะครับเป็นสีแบบนี้นะครับทุกท่านนะอ่าเดี๋ยวทำการเปลี่ยน O-ring ประกอบกับนะครับทุกท่านต้องเอา O-ring ตัวใหญ่กว่าเดิมใส่ให้มันฟิตฟิตสักนิดนึงนะครับ เอฟ ซี ครับ ครับทุกท่านอันนี้เป็นโอลิงตัวใหม่นะครับที่เราใส่เข้าไปนะครับเห็นไหม โอลิงตัวเก่าเนี่ยเวลาเราวางลงไปเนี่ยมันจะจมลงไปจนหมดโอลิงเลยมันจะจมลงไปเลยนะครับถ้าเป็นโอลิงตัวเดิมนะครับอันนี้ นะครับเราเอาโอลิงตัวใหญ่ใส่เข้าไปนะครับมันก็จะค้างอยู่บนขอบแบบนี้ถ้าเราเอาลงเราก็ต้องกด แรงๆมันถึงจะลงนะเวลาประกอบนะครับก็ประกอบตรงนี้แหละนะครับเอาด้านนี้ขึ้นนะครับเนี่ย นะสำหรับของ Yamaha นะอ่า Honda ก็ว่ากันไปอย่างนะเห็นไหม นะเอาโอลิงลงด้านล่างนะครับเอาโอลิงลงด้านด้านล่างนะก็วิธีการประกอบก็ให้เราประกอบตามนี้เลยนะครับทุกท่านนะก็เอาละนะครับสปริงนะครับใส่เอาด้านทีขึ้นบนนะทีบนห่างล่าง นะครับอ่าทีบนห่างล่างนะสำหรับ Yamaha ถ้าเป็น Honda ทีอยู่ล่างห่างอยู่บนนะครับมันจะสวนทางกันกับ Honda นะครับ Yamaha เอาสปริงใส่ด้านนี้นะครับอ่านะครับเดี๋ยววาง อ่าวางไว้แล้วก็สอดสปริงเลยนะครับ สอดสปริงให้ดูนะอ่ะ นะครับเราเอาด้านนี้นะครับนี่ด้านด้านเราเอาด้านห่างลงนะครับเราเอาด้านห่างลงนะ นี่ด้านห่างลงนะครับสำหรับ Yamaha ด้านห่างลงนะนี่นะครับ อ่าตรงนี้เราใส่ไว้เลยนะครับกันพลาดนะครับด้านห่างลง นะครับด้านห่างลงนะอ่าที่เหลือก็ประกอบกลับได้เลยตาม mark ที่เราบอกไว้ในขั้นตอนการถอดนั่นแหละนะครับทุกท่านนะ